สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีรถหลายแบรนด์มากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากที่จะมีจากแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ทางยุโรปนะครับก็ยังมีทางแบรนด์จีนมามากขึ้นกว่าเดิมหลายแบรนด์เลยนะครับบอกเลยว่างานปีนี้น่าสนใจมากนะครับและโดยเฉพาะรถไฟฟ้าที่ยังมีมากอยู่เหมือนเดิมนะครับปีนี้เนี่ยยังมี Plug-in Hybrid แล้วก็ระบบ Hybrid มาให้เลือกมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากขึ้น และมีพลังงานทางเลือกมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ผมพาดูไล่คร่าวๆนะครับสำหรับรถยนต์ใหม่ที่มาเปิดในงานวันนี้ แล้วก็ดูไฮไลท์นะครับของงานในปีนี้ว่ามีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของ Mitsubishi นะครับมาดูรถยนต์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเลยกับเจ้า New Mitsubishi X-Force คันนี้นะครับซึ่งเป็นแบบประกอบไทยได้บอกเลยว่าน่าสนใจมากและให้ออปชันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในงานก็ยังมีตัว Xpander ใหม่ที่เปิดมาครับ Xpander Play นะครับแล้วก็ยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นตามเคยนะครับ Xpander Hybrid นะครับ Xpander Cross Hybrid แล้วก็มี Pajero Sport และ New Triton นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับวันนี้ผมพาดู X-Force ก่อนเลยเพราะว่าบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ บอกเลยว่า Honda ปีนี้นะครับเปิดตัวนี้มาเปิดราคามาแล้วด้วยนะครับซึ่งคลิปรีวิวเต็มเดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับสำหรับ New Honda อี เอ็น วัน ตัวนี้นะครับผม นอกจากที่จะมีตัว Honda อี เอ็น วัน คันนี้แล้วนะครับยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นที่นำมาโชว์ในงานวันนี้ด้วยนะครับมี Honda City ตัวแต่งที่ชื่อว่า Drivo นะครับมี Honda Accord นะครับมี เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็มีตัว City Hatchback อีกตัวนึงที่ผมอยากพาไปดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองดูสำหรับแต่ละรุ่นกันเลยครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Nissan นะครับซึ่งตัวนี้เป็นพระเอกของเขาเลยนะครับเจ้า New Nissan Serena e-Power รหัสตัวถัง ซี ยี่สิบแปด ตัวใหม่บอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ และแน่นอนครับยังคงมี Nissan Almera ที่เรายังคงรักอยู่นะครับเปิดมาที่ไทยสักพักแล้วก็ยังคงขับสนุกอยู่เหมือนเดิมส่วนตัวผมชอบมากนะครับ Almera พันเทอร์โบนะครับสนุกแล้วก็ยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นนะครับตามสไตล์ Nissan นะครับนี่ Nissan Navara ยังคงมีอยู่นะครับ และทางฝั่งของบูธ Audi นะครับจะมี Audi เอส หก นะครับที่เป็นรุ่น e-tron นำมาขายนะครับตอนนี้มีรุ่นทั้ง Avant แล้วก็ Sportback นะครับเปิดมาล่าสุดนี้เลยนะครับเป็นแบบมอเตอร์คู่นะครับให้มาจัดเต็มมากในเจ้า Audi เอส หก e-tron คันนี้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับไฮไลท์ก็คืออีก สอง คันนี้นะครับที่ผมพาไปดูพรีวิวมาแล้วครับใครที่อยากดูคลิปเต็มสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็น Audi เอ ห้า Sportback แล้วก็ Audi เอ ห้า Avant สอง คันนี้เลยนะครับเป็นแบบ ที เอฟ เอส ไอ อี จัดมาเต็มและราคาน่าสนใจมากๆครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Porsche นะครับมาดูเจ้าคันนี้เลยครับ The New ไนน์ อีเลฟเว่น เก้าเก้าสอง สอง รุ่น Carrera จี ที เอส นะครับตามที่ผมพูดไปในคลิปรีวิวเต็มของตัว Carrera เก้าเก้าสอง สอง นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมาน่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกนะครับว่าบูธของ Porsche นอกจากที่จะเปิดตัว ไนน์ อีเลฟเว่น เก้าเก้าสอง สอง ที่เป็น จี ที เอส แล้วนะครับยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นนำมาโชว์อยู่แน่นอนอยู่นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ตามสไตล์นะครับฝั่งซ้ายนี่นะครับเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera เก้าเก้าสอง สอง นะครับที่เราพาไปรีวิวมาแล้วนะครับสามารถกดดู full review ได้ด้านบนนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัว Panamera จี สองจุดสอง ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับมี New Porsche Macan Electric แล้วก็มี Cayenne เอส อี Hybrid ตามสไตล์แล้วนะครับมาครบถ้วนทุกรุ่นเลยนะครับใครที่มาบูธของ Porsche ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยครบทุกรุ่นจริงๆเลยครับในงานปีนี้ และนี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางบูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับจะเป็นตัวใหม่ที่เปิดในงานเลยนะครับคือ The New บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี Inspiring นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับและมากับราคาที่ต้องบอกว่าเร้าใจใครหลายคนแน่นอนนะครับ ทางฝั่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mini นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเปิดรถยนต์หลายรุ่นเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งของ Mini นะครับเปิดตัว เจ ซี ดับเบิลยู ครบทั้ง line up แล้วนะตอนนี้นะครับมี Mini Convertible เจ ซี ดับเบิลยู นะครับแล้วก็จะมี เจ ซี ดับเบิลยู Cooper นะครับที่เป็นแบบสามประตูนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์นะครับรวมไปถึงอีกสองรุ่นใหม่นะครับ Mini Aceman All Electric นะครับที่เป็นแบบ เจ ซี ดับเบิลยู แล้วก็ตัวสามประตูนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็จะเป็นตัว Cooper เอส อี ที่เป็น เจ ซี ดับเบิลยู นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจทั้งสี่รุ่นที่เปิดทางฝั่ง Mini เลยครับ และนี่นะครับคือ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ที่หลายคนรอคอยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับคันนี้เพราะว่าเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับใหญ่กว่า Zeekr X ระดับหนึ่งเลย บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับ และในฮอลล์สี่นะครับก็มีการโชว์หลายอย่างนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจสำหรับคนที่อยากมาดูรถยนต์ accessory นะครับ เพราะว่าในนี้เนี่ยมี accessory โชว์มากมายสำหรับรถยนต์นะครับ ทั้งชุดแต่งก็ตามนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ หรือว่าการตกแต่งด้านเทคนิคก็มีมาให้เลือกหลายอย่างนะครับ แม้กระทั่งล้อนะครับ ช่วงล่างนะครับ พวกสปริงอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีภายในนะครับ อย่างเช่นรถตู้แต่งเนี่ยจัดมาเต็มมากนะครับ ภายในนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วด้านหลังผมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรถยนต์แต่งอย่างอื่นนะครับเนี่ยอย่างเช่น Suzuki Jimny คันนี้น่ารักมากเลยเนี่ยดูการตกแต่งของมันเหมือนพวก Ford Bronco รุ่นเก่าๆผมว่าดูเท่มากเลยเนี่ยมีให้เลือกหลายคันมากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีรถยนต์มือสองของทางเต็นท์ที่นำมาโชว์ขายด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรถยนต์นำเข้านะครับ โดยผู้นำเข้าอิสระนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ในงานวันนี้ต้องบอกเลยว่าฝั่งฮอลล์สี่ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันสำหรับคนที่อยากได้ทางเลือกมากขึ้นครับ นอกจากที่จะมีด้านในของตัวฮอลล์สี่นะครับ ด้านนอกเนี่ยก็ยังมีตัว Lucky Draw นะครับ ให้ท่านมาได้ลุ้นกันด้วยว่าจะได้รับมอไซค์อย่างละคันนี้หรือเปล่านะครับ จะมีการจับรางวัลนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก เมษายนเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก็จะมีการจับรางวัลของฮอลล์สี่โดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีตัว Suzuki Burgman คันนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเยเดียฝั่งนี้นะครับ มูลค่ารวมเนี่ยเกือบ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ที่มีจัดมาสำหรับจับรางวัลในฮอลล์สี่โดยเฉพาะเลยครับ เป็นไงบ้างทัวร์สำหรับงานในปีนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะมีรถยนต์เปิดหลายรุ่นหลายแบรนด์ และก็มีแบรนด์ใหม่มาเปิดเช่นเดียวกันนะครับกับทุกปีช่วงนี้รถจีนเนี่ยเปิดบ่อยมากเลย และยังคงมีรถยนต์เนี่ยมาให้เลือกมากมายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีทั้งพลังงานทางเลือกครบถ้วนเลยนะครับ เครื่องยนต์สันดาปนะครับ Mild Hybrid Hybrid ปกติ แล้วก็มีตัว Plug-in Hybrid มีให้เลือกหลายรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ไฟฟ้าก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นรถยนต์ อี วี มีมาให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับ อย่างเช่นด้านหลังผมนี่นะครับ Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับ ก็เปิดมาใหม่เช่นเดียวกันผมยังไม่ได้ลองนะครับ ถ้าเดี๋ยวลองแล้วได้ลงคลิป full review แน่นอนเลยนะครับสำหรับ Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ คันนี้แต่ผมได้ข่าวว่ารถยนต์เนี่ยขับดีแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาชมงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของเขาในปีนี้เลยก็คือการเป็นรถยนต์ที่มี Eco Friendly มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายที่มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าภาษีสรรพสามิตของปีนี้ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่นะครับต้องมารอดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังคงคล้ายเดิมอยู่เนาะก็ราคาประมาณนี้ไปก่อนนะครับแต่แน่นอนในอนาคตเนี่ยผมว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนสำหรับปีนี้เนี่ยใครที่อยากได้ราคาแบบนี้อยู่ต้องมาดูในปีนี้เท่านั้นเลยนะครับ งานของ Bangkok International Motor Show นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง หก เมษายนเลยนะครับบอกเลยว่าใครที่ชอบรถยนต์ใหม่นะครับแล้วก็อยากมาดูรถยนต์พลังงานทางเลือกนะครับแล้วก็รถยนต์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมาดูได้ที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ก่อนหนึ่งนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ